อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ไม่ได้ถามมาหรอกแต่ว่าเห็นเขียนอธิบายบอกคงจะเป็นผู้ที่สวดมนต์แล้วก็หาวทุกทีอันนี้ก็บอกก็เหมือนกันค่ะสวดมนต์แล้วก็มีอาการร้องไห้เกือบทุกครั้ง ซึ่งเราเองก็ไม่ทราบสาเหตุหรือไปในสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีอาการควบคุมตัวเองไม่ได้ร้องไห้ขนาดญาติพี่น้องแท้ๆยังไม่เชื่อในสิ่งที่เราบอก รีบไล่ให้ออกไปข้างนอกบอกว่าอายคนเขาทั้งๆที่เราไม่อยากให้เกิดกับตัวเอง บางทีแค่เลื่อนไปเจอพระใน TikTok บางรูปก็ยังนั่งร้องไห้เฉยเลยทุกวันนี้ก็ยังงงกับตัวเอง มากๆเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองค่ะ อันนี้ก็ไม่แปลกนะมันเหมือนกับเป็นการปรุงแต่งถ้าเป็นมองแบบในแนววิปัสสนาเป็นการปรุงแต่งชนิดหนึ่ง อาจจะเป็นบุญญาภิสังขารการปรุงแต่งในเรื่องเกี่ยวกับบุญนะหรืออเนญชาภิสังขาร นะ ซึ่งมันทำให้เกิดอาการของมีความปิติถ้าเราไปเห็นอะไรแต่มีอะไรขึ้นมา เรื่องเหล่านี้บางทีพระผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยนะที่เป็นพระนักปฏิบัติด้วยเนี่ย นะพอไปนักนมัสการสังเวชนีสี่สถานที่ประเทศอินเดียก็ไปนั่งร้องไห้อย่างนี้ก็มี <laughs> นี่เราจะว่าเป็นการที่เรียกว่าพระพูดในแนววิปัสสนาคือมันเป็นการปรุงแต่ง เป็นการปรุงแต่งชนิดหนึ่ง อาจจะมีการซาบซึ้งอาจจะมีเป็นเพราะวิบาก ส่วนที่เป็นวิบากของเราที่เราได้เคยทำมาแล้วก็พอมาถึงนี่มันก็เกิดการกระทบใจ ทำให้เกิดอาการปิติ วิบากมันส่งผลกิเลสกรรมวิบาก เราเคยอาจจะสร้างกรรมอันนี้มามีความพัวพัน แล้วมีการซาบซึ้ง พอไอ้สิ่งเหล่านี้กลับม้วน กลับมาประสบกับเราอีกเนี่ยมันเกิดความซาบซึ้ง นะเพราะฉะนั้นจึงมีอาการว่าสวดมนต์แล้วมีอาการร้องไห้ ในทุกครั้งซึ่งเราก็ไม่ทราบสาเหตุ นะมันเป็นวิบากที่ส่งผลนะ ตราบใดที่เรายังมีอวิชชาอยู่ นะตราบนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ นะก็ยังมีเกิดขึ้นพระผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยก็บางทีก็พูดไปน้ำตาไหลก็มีอย่าง หลวงตามหาบัวเนี่ยก็ คล้ายๆถ้าจำไม่ผิดนะท่านก็มีอาการลักษณะอย่างนี้บ้างบางครั้งเหมือนกัน นะในสมัยนั้น เราไปค้นดูใน TikTok หรือในอะไรนี่ก็ ท่านจะเกิดอาการอย่างนั้นขึ้นมา <laughs> เพราะฉะนั้นในทำอะไรเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุทั้งนั้นนั่นแหละ นะมันเป็นวิบากที่ส่งผลมาถ้าจะพูดในแนววิปัสสนาคือการปรุงแต่งนั่นเอง แต่พูดในแนวสมถะก็คือเราเข้าไปยึดในอัตตาตัวตนนั้นเมื่อเรา พอไปถึงจุดใดจุดหนึ่งที่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจขึ้นมาก็จะเกิดอาการไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยเปลื้มเข้ามาเลย เหมือนมีอาการแฝงอัตตาแฝง นะ ก็เรียกวิบากมันส่งผลมาแล้วก็เป็นการปรุงแต่งชนิดหนึ่ง แต่ในวิปัสสนาเนี่ยก็ให้ละให้วางบางคนเนี่ยนะแล้วเราเจริญวิปัสสนาเนี่ยยกมือกำหนดความรู้สึกพอดูใจเต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆว่าอย่างครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าเองเนี่ยท่านเล่าให้ฟังท่านอยู่ในถ้ำเนี่ย สมัยก่อนบวชนะท่านชอบชนไก่ พอท่านมาอยู่ในถ้ำท่านเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยสัมมัญญาบัพพะเนี่ยพอแปลมาพอนั่งพอละเอียดเข้าไปเนี่ยมันหัวมันค่อยๆเหมือนกับจะเป็นไก่ชนนะ เป็นการปรุงแต่งชนิดหนึ่ง เพราะถ้าเราเจริญมันจะมาไงไอ้พวกกรรมมันมา ที่เราเคยทำว่าพอเราเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะมันจะค่อยๆชำระล้างให้แจ่มใสไปเอง นะเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรมันจะมาทวงแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเจริญเนี่ยนะเราเคยทุบหัวปลาเราก็จะปวดหัวแล้วบางทีเห็นนิมิตภาพ เป็นปลามาทวงนะเราก็มีหน้าที่เจริญสติสัมปชัญญะ ตายเป็นตายแล้วก็ เขาก็จะปล่อยวางส่งคืนเนี่ย นะมันก็ค่อยๆหลุดไปเองแหละ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เราก็ดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดอาการอย่างนี้ขึ้นมาอย่างที่เรียกว่า ถ้าเราอายเราก็ หาวิธีการถ้ามันจะเกิดเหตุการณ์เงี้ยหาวิธีการที่เรียกว่าไม่ทำให้ตัวเองอาย อย่างที่เรียกว่าเขาก็มีรีบไล่ให้ออกไปข้างนอกบอกว่าอายคนเขาทั้งที่เราไม่อยากให้เกิดกับตัวเอง ก็เป็นธรรมดานะเงี้ย แล้วไปประสบพบไอ้สิ่งที่ว่ามันประทับใจมันก็เกิดการซาบซ่านขึ้นมาลักษณะของอาการแล้วเกิดการยึดมั่นขนลุกขนชันแล้วก็เกิดการปรุงแต่งขึ้นมา เป็นตัวเป็นตนขึ้นมานะลักษณะนี้เป็นอาการปรุงแต่งนะถ้าพูดถึงเรื่องวิปัสสนาแต่พูดถึงเรื่องการสวดมนต์เนี่ยเรื่องของสมถะแล้วเนี่ย มันก็เกิดขึ้นมาได้เป็นลักษณะของอาการที่จะ เข้าไปถึงลักษณะของปีติ นะมีปีติเกิดขึ้นปีติมันก็เกิดขึ้นในไหนหลายระบบตั้งแต่ชั้นกามวจร ขึ้นไปจนกระทั่งถึงอุปจาระอัปปนาสมาธิ ชั้น 1 2นะเกิดปิติได้ทั้งนั้น